ค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาฉีดยา ฉีดยาฆ่าหมอกฆ่าหนอน ฉีดยาฆ่าหนอนเนาะค่ะเนาะ หนอนกินใจอ้อยค่ะ หนอนกินใจอ้อย มื้อนี้ก็เลยเอายามาพ่นมัน ยามาพ่นมัน อุ้ย อ้อยกำลังงามพี่น้อง มันมีบ้งมาเจาะ บ้งมันเจาะ เจาะกินไส้มันเห็นบ่นี่ มันตาย มันตาย ยามเฮ็ดกะม่วนอยู่ดอกค่ะ ยามเซาแล้ว โอ้ย เมื่อยแอ่แหละ ใจมันตาย ยอดมันตาย บ่ได้มาเบิ่งอ้อยจักเทื่อ เสียหญ้าแล้วก็ปล่อยเลย บ่มาเบิ่งมัน สั่วมาเบิ่งหยังมันเป็นหลายแล้ว เป็นจนเบิดไฮ่ 7 ไร่ โอ้ย เป้หนึ่งก็ได้น้อยเดียว ขีดน้อยก็ย้านบ่เป็นยา ย่างไวก็ย้านบ่ถืก อื่นก็น่าจะแล้วนะ มื้ออื่นเนาะ อื่นสิแล้วบ่น้อ มื้ออื่น อีกสองเป้ ก็สิค่ำก็อีกสองเป้ อีก 10 แถว อีก 10 กว่าแถว ขีดม่วนคัก ซื้อกล้องมาใหม่มันออกดีเนาะค่ะเนาะ มันออกดี มันบ่ตัน โอ้ย งามก็งามคัก ต่อได้งามก็ได้ ต่อได้งามก็งามคัก มันออกดี เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เบิ่ง มันก็นั่งอยู่ก่อมัน เนี่ย มันกินยอดเบิด โอ้ย ลามจนว่าเบิดป่า เป็นจนเบิดป่าเลยนี่ อ้อยงามๆ ไหม อ้อยงามๆ อุ้ย อ้อยก็อยากงามคัก อ้อยก็อยากงามคัก กำลังงามเลย เบิ่งค่ะ อ้อยมันกำลังงามเนาะ มันต้องเป็นโรค เป็นโรค เขาเอิ้นหยังก็หนอนเจาะยอดมัน หนอนเจาะยอด กินไส้ กินไส้มัน ก็เสียดาย อ้อยกำลังงาม เบิ่งที่มัน อ้อยกำลังได้ 2 เดือน ปลูกอ้อยได้ 2 เดือนแล้วมันงามคัก